กับป่าตองคอมแบ็ต ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมนะครับ คืนนี้นะครับ ถ่ายทอดสดผ่านช่องยูทูป เพชรหนุ่มน้อย Official นะครับ คู่ที่ 4 ของรายการ เพชรสายรุ้ง ส.เดชดำรงครับ ขวามือของผม เหล็กเพชร สดบินลายิมซ้ายมือของผมนะครับ เจอในพิกัด 125 ปอนด์ในรูปแบบของมวยไทยครับ อ่ะ เพชรสายรุ้งก่อน เพชรสายรุ้งเป็นไงบ้างลูก ซ้อม
ก็ซ้อมดีครับ
ซ้อมดี
ครับ
ครั้งล่าสุดต่อยกับใคร
จำไม่ได้ครับ
ต่อยฝรั่ง
ครับ
ที่นี่นะ
ครับ
เป็นไง
แพ้ครับ
แพ้ วันนั้นต่อยเกียร์ตัวโตไง
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ต่อย 125 เป็นไงบ้างครับ
ก็พอดีครับ น้ำหนักพอดีครับ
น้ำหนักพอดี ปล่อยๆ เป็นไง
แต่ไม่ก็ลดประมาณ 4-5 โลครับ ไม่เยอะ
ลดประมาณ 4-5 โล ก็ถือว่าปกติธรรมดาของนักมวยนะ
ครับ
แล้วเราต่อยมากี่ครั้งแล้วเนี่ยลูก
ก็ 100 กว่าแล้วครับ
100 กว่าครั้งไง ครับ 100 กว่า เคยเห็นเจ้าเหล็กเพชรชกไหม
เคยเห็นอยู่ครับ
เคยเห็นอยู่ ครับ เอาลูกไหนชนะเขาลูก
ก็ดูบนเวทีครับ
ดูบนเวทีแล้ว ปกติแล้วเราเป็นมวยยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือนะ
ครับ
เหล็กเพชรก็ฝีมือนะ
ครับ
อ้าว ร่างกายเขาดีนะ
ครับผม
คนที่ไหนนี่ลูก คนตรัง
คนกระบี่ครับ
กระบี่ อ่ะ ขอกำลังใจครับ ชาวกระบี่หน่อย คืนนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ ก็ฝากเชียร์ด้วยครับ คืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะ ส่วนมาทางฝั่งของเหล็กเพชร สดบินลายิมบ้าง นี่ถือว่าเป็นเจ้าประจำของที่นี่ ต่อยที่นี่ประจำนะลูก
ใช่ครับ
ต่อยมากี่ไฟต์แล้วที่นี่
ประมาณหกเจ็ดไฟต์แล้ว
หกเจ็ดไฟต์นะ
ครับ
ปกติแล้วเป็นมวยที่ต่อยมาสถิติกี่ครั้งแล้วเนี่ยลูก
ก็เกือบ 100 ครับ
เกือบ 100 ครั้งเหมือนกันครับ เคยเห็นคู่ชกชกไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคย
ครั้งที่แล้วเขามาต่อยที่นี่แต่แพ้ฝรั่งนะ
ครับ
วันนั้น แล้วเราจะเอาลูกไหนชนะเขาลูก
ก็ดูในเกม
ไปซ้อมยังไง ซ้อมยังไง ไฟต์นี้
ซ้อมดี เกือบเดือน
เกือบเดือนเลย ครั้งล่าสุดนี่ชนะใครลูก
เพชรกล้า
ชนะเพชรกล้า อ๋อ เพชรกล้า สวนน้ำทานคีรีวันนั้นใช่ไหม
ครับ
อ๋อ นี่กับเพชรกล้านี่คิดว่าใครหนักกว่ากัน
ก็คิดว่าคนนี้
คนนี้หนักกว่า
ครับ
นะ แต่ก็เตรียมตัวมาดี
เตรียมตัวมาดีครับ
คิดว่าต่อยไปตามเกมแล้วก็ค่อยแก้เกมบนเวที
ใช่ครับ
มั่นใจมากน้อยแค่ไหนลูก
100% ครับ
100% นะ แต่ยังไม่เห็นเขาชกนี่มั่นใจ 100% เลย
ครับ
เอาลูกไหนชนะเขาอะ
ลูกแข็งแรงครับ
แข็งแรงนะ อ่ะ คนที่ไหนนี่ลูก
พัทลุง
พัทลุง ขอกำลังใจชาวพัทลุงหน่อย
กำลังใจจากพัทลุง ใจผมด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
อ้าว ดูปาดหัวตัวเท่าเลยครับ คู่นี้ติดตามชมนะครับ ช่องยูทูป เพชรหนุ่มน้อย Official ครับ